ข้อ 2 21,000 บวก 8 คูณ 1,920 เราจะสร้างโจทย์ปัญหาและหาคำตอบกันนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ เราอาจจะเขียนว่า แม่ซื้อเครื่องซักผ้าราคา 21,000 บาท และซื้อเก้าอี้ 8 ตัว ราคาตัวละ 1,920 บาท
For another time. For another time.
แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า แม่ซื้อเครื่องซักผ้าราคา 21,000 บาท และซื้อเก้าอี้ 8 ตัว ราคาตัวละ 1,920 บาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จากประโยคสัญลักษณ์ มีการบวกและก็การคูณ เราจะทำการคูณก่อนนะคะ แล้วทำการบวกทีหลัง เราจะนำ8คูณ 1,920 ค่ะ นำ8คูณ 0 ได้ 0 นำ8คูณ2เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นำ8คูณ9เป็น 72 ทดอีก 1 เป็น 73 ใส่ 3 ทด 7 นำ8คูณ1เป็น 8 ทดอีก 7 ค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 นำ8คูณ 1,920 ได้ 15,360 เราก็ต้องนำ 21,000 บวกด้วยผลคูณก็คือ 15,360 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 0 ได้ 0 ทำการบวกหลัก 10 6 บวก 0 ได้ 6 ทำการบวกหลักร้อย 3 บวก 0 ได้ 3 ทำการบวกหลักพัน 5 บวก 1 ได้ 6 ทำการบวกหลักหมื่น 1 บวก 2 ได้ 3 ได้ 36,360 ข้อ 2 ตอบ 36,360 บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ